โอ้มันก็ขาดหมดดิดึงงั้นนะ
หมดไม่ได้
เหรอเมื่อเราต้องยอมเสียเหรอ
ปลายไผ่
โอ้ โอ้ ก็แลกกับปลาเลยนะท่านผู้ชม ต้องยอมเสียเลยครับต้องดึงได้ละ ได้ปลาละ ไปโน่นละ โอ้มีหลายเส้นนะฮะห่าง มุดไปมุดมา ได้ปลาแล้วครับ ตรงนั้นได้ปลาแล้ว ถ้าเข้าไปริมฝั่งมีปลาครับ ได้อีกแล้ว อ๋อแต่ถ้าอยู่ตรงกลางไม่มีปลาครับ นะ กำลังเอาปลา อยู่ริมฝั่งมีปลาครับ ปลาตะเพียน มีปลาแล้ว ปลาตะเพียนหางปลาตะเพียนทอง ตัวใหญ่เลยครับ มาเป็นฝูงเลยนะเวลามา ตะเพียน อีกแล้วครับท่าน สวยๆเลยครับอีกแล้วครับท่าน เวลามาหลายตัวเลยครับ เวลามาหลายตัวเลย อีกแล้วอีกแล้วสวยๆเลย ขอให้ขยันครับมีกินตลอดนะท่านผู้ชม นี่ อีกแล้วครับ อีกแล้วครับอีกแล้วครับ สวยๆเลยสวยๆเลย โอ้โห เห็นไหมฮะ ได้ ติดกันเลยครับ เอา <laughs> เป็นอะไรวะเนี่ยปล่อยปลาอยู่เรื่อยเลย <laughs> กระโดดออกหลุดมือเลย นี่นะท่านผู้ชม สวยๆครับ โอ้ได้หลายตัวฮะได้หลายตัวท่านผู้ชม ติดต่อกันเลยฮะ เห็นนะเห็นภาพจัดๆเลยครับท่านผู้ชมชัดๆเลยครับ ไม่ต้องโม้เลยฮะไม่ต้องโม้เลยครับ วันนี้ดวงดีนะนายพรานดวงดีครับ นี่ฮะ เห็นเลย สวยๆแล้วครับ สวยๆเลย ยิ่งมาใกล้ฝั่งนี้ ปกติจะได้เยอะ โอ้เวลาเข้าเขาจะเข้าเป็นฝูงนะ นี่ได้แล้วครับ โอ้ถือว่าดวงดีอยู่วันนี้คือดวงดีอยู่ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปรอดูเส้นใหม่นะครับ มีอีกตัวนะท่านผู้ชม ยังมีอีกตัวครับ อ้าวยังไม่จบฮะ <laughs> ต่ออีกเส้นใหม่ครับ นี่วันนี้ฮะ โอ้โหเห็นจะชัดๆเลยครับ ว่ามีปลาครับ นะ เมื่อสักพักเนี่ยไปเก็บแล้วนะฮะนี่อีกรอบนึงครับ นี่เป็นกิโลอีกแล้วคุณผู้ชม เป็นกิโลอีกแล้วครับ นายพรานวันนี้เก่งๆดวงดี โอ้ได้เยอะอยู่ เปลี่ยนถุงไหม หรือเก็บหมดแล้วเก็บไข่หมดยัง
ฝั่งโน้นเนี่ย ได้เรา
โอเค ได้เสบียงก็กลับแล้วครับ หิ้วปลากลับแล้ว ยังเก็บไม่หมดนะฮะท่านผู้ชมยังเก็บไม่หมด <laughs> เต็มแล้วเก่งมากครับท่านผู้ชมนี่นะผลงานวันนี้ครับ นี่แหละครับ นายพรานดวงดีนะวันนี้ เพราะว่า หายากตอนนี้ปลาหายากแต่โอ้วันนี้นายพรานได้ฮะ เกือบเต็ม โอเค สวยงามมากครับขอบคุณครับ